พวกเจมของพี่ เจมลี่เจเจมลี่หายไปแล้ว
เออ
เจม
โดน
อย่ามึงตายหานะน้อง
เอออย่าตายนะเจมส์อย่าตายนะ อย่าตายนะเจมส์ไอ้เหี้ย
เจม ไอ้ควาย
แม่มึงยังสำคัญสำคัญกว่า Xbox One ที่มึงมีอีกนะเว้ย Xbox One ที่มึงมีอีกเว้ย Xbox One ที่มึงมี Xbox One ที่มึงมี
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันจบแล้วโลกใบนี้
มันจบแล้วเว้ยน้องกูตัวระเบิดไปแล้วไอ้เหี้ย
เออ
ไม่มีเจมพวกเราจะอยู่ไงวะ
เอาเนาะ อยู่อยู่ยังไงก็ได้ให้ยูยูโกะลดน้ำหนักเว้ย เชื่อไอ้เจมส์ comeback
เอาเจม ใครแท็กวะ ห้ามเราเรียนว่า ผู้ให้กำเนิดท่านอ้วนมาก แล้วมันก็ปิดไมค์หายไปเลยไอ้เหี้ย เจ
ไอ้เหี้ยชื่อกูชื่อชื่อกูโดนเปลี่ยนมาเป็นแล้ววะ
ม
ฮัลโหล
พูดอ้วนอีกหนึ่งคำเตะ
เพื่อนชา เหี้ย ไอ้ผอม
มึงไม่ต้องแท็กกูก็ได้นะเจมส์ไอ้เหี้ยเอาจริงมึงก็เพิ่มมาเลยอ่ะไม่รู้จะแท็กมาทำเหี้ยอะไรมันดูรกตาไงไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เหี้ย พูดไอ้เหี้ยพูดอ้วนอีกหนึ่งคำเตะ
ซูเปอร์ไอดอลเดเชียลเดิน
เออ
เออเป็นไร
ห้ามเล่นพ่อแม่กันครับ
ก็ไม่ได้เป็นพ่อ
ห้ามเล่นพ่อ
เอาเล่นพ่อแม่ลูก
แม่ไง
แม่กัน
เหี้ย
เออ
ไอ้ชายเล่นลุงป่าน้าอาเลยวะ เออไอ้เหี้ยเล่นพ่อแม่ลูกไม่ได้ไอ้เหี้ยเล่นเป็นเด็กไอ้สัสอยู่เป็นเด็กไอ้เปรต
เออ
อย่า
โรมาอู
ผมก็ร้องเลยครับ
ขอร้องอะไร
ร้องไห้
เออเวเว
อย่า
เวเว
ร้องไห้
เจมส์เวเว เวเว เจมส์ เวเว เวเว
เนี่ยกูกูกูไม่สงสารไอ้เหี้ยกูขำแท้ไอ้สัตว์
มึง มึง เจมส์ เจมส์
ถามมาเลยอย่าถามว่าเราเลยเจ๊
เวเว
ไม่ตลกนะครับ
เวเว
ผมไม่ขำนะครับผมไม่ขำเลยนะ
อืมผมพี่ก็ไม่ขำเจมส์
ผมไม่ขำนะ
ครับ
พี่ก็ไม่ขำแต่พี่แวแวไงเจมส์แวแว
ผมไม่ขำนะครับ
เออ แวแวเจมส์แวแว
ไม่ขำนะครับความแปลกของคู่นี้
แวแว แวแว อืม
ความแหวกของผู้นี้
<laughs>
<laughs>
รับทราบรู้เรื่อง
เชื่อได้ต้องชุติพลทองสุกเว้ยชุติพลทองสุก
โกโกวา
<laughs>
โกโกวาคิมิซึนิดา
เออ
เชี่ย
อืม ทำไมวันนี้ไม่มีคนเลยไม่มีคนคุยเรายัง
ว้า ถาม ดูโอ้เดอะ
ไม่รู้เดี๋ยวรอปิดเทอมเฮีย
เราปิดเทอมเฮียมันก็แบบอุชิโนบาโลเล่นนะ
โลเลนดาวเนกาทีฟ
อ่ะเล่นดาวนิกาทีฟอ๋อ
โอ้
เนกาทีฟ
เฮีย
เนกเนกเนก
เออ
เฮีย ไอ้เกมเล่น Minecraft
นะครับ
อ่า
อาวี
มาเล่น
ไม่
สร้างสร้างห้องสร้างห้อง สร้างห้อง สร้างห้องเล่น
เล่นกับใครไอ้เหี้ย
เรื่องกับพวกพี่อะสองหนึ่งลุมพี่มีน
ก็เฮียละ
เฮีย
ข้อหา
ดูมันทำตัว
ล้อแม่ผม
<laughs> ผมขอโทษครับผมจะไม่ทำอีกแล้วอ่ะ ผมจะด่าว่าแม่มึงโคตรผอมดีกว่าเออเฮียนี่ไงให้กำลังใจแม่มัน <laughs> ด่าแม่มันโคตรผอมไม่เป็นไรนะด่าอ่ะ
เป็นเป็นเป็น
เฮียเป็นแบบแม่กูมาชมไอ้เฮียไม่ใช่ดิแม่กูแม่งรู้ดิใช่หัวแม่ง ใช่
ล้อเลียนผมไม่ชอบเลย
ไม่ใช่กดโอนได้ไหมครับ
เฮีย ล้อเลียน โอ้เด้อ
ล้อเลียนหนังสือ อุ้ยเชี่ยเผลอเลย
ไอเจมไอทุเรศ
เออไอ้เกมไอ้เกาะ
<laughs>
เชี่ยใครเปิดบอท
ใครเปิดบทอะ
เออนั่นดิ
มันไม่มีนี่หว่าเออไม่ไม่มีบอท
เฮียมาร์คซักเกอร์เบิร์กเปิดหมดโอ้เด้อ
หลอนยา
อืม
เอออย่าหลอนนะ
เปิดบอทเปิดมอด
เฮียเปิดหมดหมดฟรีไฟ เฮีย
สคริปต์
อาร์ โอ วี อาร์ โอ วี เอฟ Free Fire โคตรตึง
โคตรเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยเอลสูไหมเอลสู
อืมเกสูสกินอายูโอเค เฮียมึงรู้ว่ามึงรู้ว่าผู้ผู้ กูกูให้ทายนะเฮียว่าผู้คนยูทูบเบอร์ที่แบบผู้ติดตามเยอะเป็นอันดับห้าของประเทศไทยคือใครไอ้สัส
อายุอะ
ไอโอเค
ใช่ <laughs> ไอ้เจ๊ตัวลูกไอ้เหี้ยมึงไม่เคยถามอะไรเลยไอ้ยาบัก
อืม
ไอ้เหี้ยแม่งวันวันแม่งอยู่
อายุแม่ง
วันวันแม่งอยู่
อายุแม่งเก้าล้านกว่า sub แล้วไอ้เฮียเก้าล้านจะสิบล้านแม่งดัง
ไอ้เหี้ย
ห้าล้านไม่ใช่เหรออายุ
ได้ไงวะกูยังไม่รู้เลย
ส่วนใหญ่คนไทยก็ไม่ได้ติดตามหรอกไอ้เหี้ยถ้าพูดตามตรงไอ้
อ่ะ
เออต่างชาติทั้งนั้นเลย
เออไอ้เหี้ยติดตามแต่ไอ้พวกไอ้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 คนแดกหมูไอ้เหี้ยมันติดตามกัน
ไอ้อิสระเหี้ยคนเนี้ยแหละ
<laughs> อิสราเอล
แม่งไปล้อเขาแดกหมูไอ้เหี้ย
เหี้ยคนคนอิสลามแถวอินโดไม่ toxic ชิบหายเลยสัส
เออ
เชี่ยโคตรเชี่ยเลยครับ
ก่อนมาติดตามอายุโอเคมันก็ toxic ก่อนนะ
นอกจาก toxic แล้วมันยังโคตรกากเลยไอ้เหี้ย
มันแบบเอามาเป็น toxic โอ้
เลิกร้องเพลงเหี้ยนั่นแหละไอ้ควาย
เหี้ยสิบมันควายตลอดกาล
ร้องแล้วมันดูโง่อะเจ็บ <laughs> อันดับที่หนึ่ง
ดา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  ดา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 ดิดำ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 ดาดิดำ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 
ถ้าคุณ ถ้าคุณยังล้อผมอีกผมจะ
ก็ก็ไม่ล้อมึงแล้วไงแต่ล้อแต่ล้อ
ปิดไมค์คุณ
เออล้อเหี้ยอะไร
เออ
ไม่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 
มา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 
ใช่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 
ผมจะใช้อำนาจแอดมิน
อยากโดนแบนนะครับอยากโดนแบน
เหี้ยผมโดน
ไม่ผมไม่แบน
แบน
ผมไม่แบนคนที่มียศเดียวกับผมหรอก
เหี้ยผมผมไอ้เหี้ยมันไม่แบนมันเราไม่ช้านะมันจะเซ็กมึงแทน
ไอ้เหี้ยเกย์ไอ้สัสเจมไอ้เกย์ไอ้เหี้ย
เชี่ย เซ็ก เรามามีเซ็กกันเถอะ
โว้ยไม่เอาไอ้เหี้ยเกย์กูไม่ชอบ
<laughs>
ไอ้เจมไอ้เกย์ไอ้ควาย
บอกแล้วว่าช้ามันเกย์เหี้ย
เออเหี้ย
มึงมึงมึงรับมึงรับเยอะจากมันมึงระวังโดนมันมันมันเซ็กตูดด้วยไอ้เหี้ย
มึงอย่ามา แอล จี ที บี ใส่กูเจมกูไม่ชอบไอ้เหี้ยสยิวไอ้สัสรับไม่ได้
<laughs> สิ่ง
<laughs> กูรับไม่ได้ <laughs> ใช้ ใช้คำโคตรเหี้ยเลยเหี้ยสยิว
เกมจะร้อง จะร้องเลย
อย่าร้องเลยเนาะพี่เข้าใจคนเรามันแบบอยากเสียตูดสักครั้งในชีวิตใช่ไหมพี่เข้าใจเจม
อย่าร้องครับ เออทำไมเจมส์
เออ
เหี้ยโคตรเก่งไอ้เจมส์เลยสัตว์
เออ แต่ดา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 วแต่ดาดาวใครแท็กกูเนี่ย
แอมมาเป็นนะ toxic
ฮะกาติกป่ะเอามาละ
เอามาละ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 
กาติกโฟนเออกาติกโฟนมาละกาติกโฟนมาละ
เอามาละเจมส์ น้องรัก
เจมส์น้องรัก
อ้าวน้องรักของพี่
น้องเกย์ของพี่
น้องน้องเจมส์น้องรักของพี่
มาเดี๋ยว ตาหนึ่งตาหนึ่งกูจะไปอาบน้ำเร็วตาหนึ่ง
เอาอาบก่อนไปไม่ได้มีเวลาเล่น
เออเอา
ไป
เป็นตูด
เร็ว
เป็นตูดเจมส์
มันตูดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เป็นตูด
ไป เหมือนคนเสียตูดไอ้เหี้ย
เป็นที่อะไรว่างไอ้ไอ้เนปาทูน่าไอ้ควาย
พวกกูปกติดีมึงหน่อยเหี้ย วาย เขารอมึงกันเนี่ยเร็วไป
<laughs>
เพราะกูมีกล้ามมีแขนมีกล้ามเนื้อตัวมึงมีแต่
อาบ
เออใช่มีแต่
หนึ่ง <laughs> มีแต่เนื้องอกในตูดไอ้ควาย
ไม่กล้า
ไม่เอาเลยตูด
<laughs>
ไปแล้ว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 
เออ
เดี๋ยวขอที่นี่ขวาที่ก้า
ตาดาดาดาวตาดาดาดาวดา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 วดาดาวดาว ตาดาดาดาวดาดาวตาดาดาดาว ตาดาดาดาวดาดาวดาวดาวดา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 วดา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 ว
ในห้องเลยปะ
ฮะ
ในห้องเลยปะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอไอ้เจมส์ก่อน หรือว่าจะเล่นกันสามคนก่อนนะ
เออเล่นเล่นกันเราสามคนได้ไหมเอาไอเจมมา
เออ
เออไอเจมมันก็มาแบบมันไอไอ้น้าไอเจมมันลากตูด
เดี๋ยวขอ <laughs> มึงเชื่อไหมว่าเนี่ยเราเล่นจบตาหนึ่งมันมาพอดีแม่งไปบอกว่าผมวิ่งผ่านน้ำมาพี่ พี่เชื่อผมไหม <laughs> มึงพูดมาอย่างนี้ก็คงต้องเชื่ออะไรเงี้ย ไม่เชื่อคงไม่ได้
ระหว่างกูกับมันไอ้เหี้ยเจอกูไอ้สัตว์น้ำหนึ่งขันก็พอ
<laughs> หนึ่งก็
แบบนี้ไม่ไอ้เหี้ยทำแล้วไม่สุกมุกไอ้สัตว์
ประหยัดค่าน้ำเหรอไอ้เหี้ย
โอ้ยโคกไอ้เหี้ยมัน
โอ้ยเหี้ย ยู เอส บี หลุดแป๊บนึง ยู เอส บี คีย์บอร์ดกูหลุดควย ปลั๊กเคียอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยไม่รู้ อ่า อ้าย โอเคใช้เมาส์ปากกาแล้วแล้วมันก็จะมีเหี้ยอะไรขึ้นที่จอกูไม่รู้ ควบคุมยากชิบหาย ไงขึ้นมาแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ย รอเลขห้อง
เฮ้ยใจเย็นๆครับ
เล่น Free Fire โอ้ เหี้ยกูได้กูได้ชุดเกราะนี่มากูรู้สึกแข็งแกร่งมาก
อาร์มสตองอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มันมันเขียนว่าไงมันไม่ชินด้วย
นาโนมาจีนเลย โอ้
ไอ้เหี้ยมันบวกกว่าโคตรเยอะเลย มัดเหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเอาหมอดีกว่าไม่น่าจริงกูเละชิบหาย
เอาไงคือมันบัฟน่าเกลียดเหรอ
เลอะเทอะไอ้สัส แม่งเลอะเทอะไอ้เหี้ยมอดเหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยแล้วมอดที่กูลงมันมีซิมไบโอด้วยแต่แต่กูต้องหา เอ บี ซี เหี้ย
เออ
กูมีมีของทำมันอยู่ครบเลย
อ๋อ เอาตาดาดาดาวตาดาดาดาวตาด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 าว ขอเราสักครู่นะ อืม อ่ะ เออเล่นประมาณสี่ห้าคนได้เจมันไม่อยู่อะ
ไอเจมมันตดแตก
เออ ตดแตกตายอะไรเงี้ย
เออไอเจมมันไม่ไอเจมมันล้างตูดมันอยู่มันไม่ได้แบบขี้นานนี่เหี้ย
อันนั้นกูป่ะไอ้เหี้ยขี้นานไอ้เหี้ยนั่นกูหรือเปล่าโทษทีพ่อหนุ่ม
ไอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้เหี้ยมึงอะตกถังขี้ไอ้สัตว์
<laughs>
อย่างมึงอะตกถังขี้ไอ้ควาย
เอ่อมีเราเนี่ยพวกเราสี่คนนี่เลยในห้องเสียงอะ
เหี้ยบีมอดอะไรอะเกนโซเคียวแอดออน มึงว่าเหี้ยเหรอ เหี้ยเกนโซเคียว
ส่งไปในห้องกระติกแล้ว
โตโฮมัตโตโฮ
เออวัดโต
เหี้ยมอดเกนโซเคียว